รู้ไหม ตอนนี้มีแอปเดียวที่กู้ได้ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์รถยนต์ รถบรรทุก ไปจนถึงบ้านที่ดินแล้วก็ร้านโชห่วย หลายคนยังไม่รู้ว่ามันสมัครออนไลน์ได้แล้ว วันนี้ไม่ได้มาขายแต่มาเล่าให้ฟัง แอปใหม่ศรีสวัสดิ์เขาเปิดให้กู้ได้กว้างแค่ไหน เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร ฟังให้จบจะไม่พลาดแน่นอน ช่วงนี้คนไทยมีทรัพย์นะ แต่ว่าไม่มีสภาพคล่อง รถมีบ้านมีที่ดินมี แต่เงินสดไม่พอหมุน ศรีสวัสดิ์ก็เลยขยับเกมจากสาขามาเป็นแอป ให้สมัครเบื้องต้นออนไลน์ได้เลย ไม่ต้องเดินหลายรอบเหมือนเมื่อก่อน สินเชื่อมอเตอร์ไซค์มีรถใช้งานอยู่ไม่ว่าจะผ่อนหมดหรือยัง เอามาเปลี่ยนเป็นเงินก้อนได้ สินเชื่อรถยนต์ รถบ้าน รถทำงาน ใช้หมุนค่าใช้จ่ายช่วงขาดสภาพคล่องได้ สินเชื่อรถบรรทุก สายขนของโลจิสติก อันนี้คือจุดแข็งของเขาเลย สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร รถไถรถเกี่ยว เกษตรกรหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ากู้ได้ สินเชื่อบ้านและที่ดิน มีที่ดินเปล่า บ้านไม่ได้อยู่ก็เอามาประเมินเป็นทุนได้ สินเชื่อร้านโชห่วย ร้านเล็ก ร้านชุมชน ใช้ต่อทุนเติมสต็อกได้ สินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ไม่มีรถนี่ก็เริ่มได้นะ ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ฟังดีๆนะ ไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับทุกสินเชื่อ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนมีทรัพย์แต่รายได้ไม่สม่ำเสมอ พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรฟรีแลนซ์ คนที่ไม่อยากเสี่ยงแอปเถื่อน ไม่เหมาะกับใครล่ะ ไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีทรัพย์ค้ำเลย อยากจะได้เงินเร็วนะ แต่ก็ไม่ดูดอกเบี้ย ใครที่กู้มาใช้ฟุ่มเฟือยไม่หมุนรายได้ อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยกู้พลาด ข้อดีของแอปใหม่ศรีสวัสดิ์สมัครเบื้องต้นออนไลน์ เลือกประเภทสินเชื่อได้เอง รู้ทิศทางก่อนเข้าหน้าสาขา ถูกกฎหมายไม่เสี่ยงโดนหลอก แต่สุดท้ายการอนุมัติจริง ยังต้องดูทรัพย์ ดูเงื่อนไขรายบุคคล เอาเป็นว่าถ้าคุณมีทรัพย์ แต่คุณเนี่ยจะได้เงินหมุนแบบถูกกฎหมาย แอปนี้ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรรู้นะ ลิงก์สมัครเนี่ยแปะไว้ให้แล้ว แต่ว่าก่อนสมัครแนะนำไปดูคลิปถัดไปซะก่อนนะ เรื่องกู้แบบไหนไม่พัง จะได้ไม่กู้พลาด